สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแมสเกาหลีนะครับ ที่ดารากับนักข่าวนะครับเขากำลังฮิตกัน ถ้าสีดำนะครับ
สีดำอยู่ที่เท่าไหร่ลูกสามห่อเท่าไหร่
สามห่อเก้าสิบบาทครับ
อุ้ย แล้วถ้าเกิดสีขาวอะ
ส่วนสีขาวนะคะ
สีขาว
สี่ห่อเท่าไหร่ลูก
สี่ห่อ
หนึ่ง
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 ร้อย
เอ
หนึ่งร้อยบาท
อสี
หนึ่งร้อย
ถูกต้อง
ใช่ถ้าเกิดสีขาวอยู่ที่สี่ห่อหนึ่งร้อยสีดำขายสามห่อเก้าสิบนะลูกนะมีทั้งหมดสองสีเลยนะครับผม
บาท นี่สวยมากเลยสี
สวยมากเลย
อันนี้ก็สวยแต่ห้ามทำแบบ
ครับผมเป็นตัวเป็นตัวแมสเกาหลีนะฮะที่เขากำลังฮิตๆกันอยู่นะครับเอ่อ N อะไรนะ เคเอฟเก้าสิบสี่
เคเอฟ เก้าสี่
เออ เรา
นี่นะครับ อันนี้เขา
เราหาของได้วันละ ห้าพัน ชิ้น
เคเอฟ
ใช่ค่ะ
โดยประมาณนะครับวันละ ห้าพัน ชิ้นนะครับวันนี้ออเดอร์ของวันนี้ก็คือเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับผม
นี่สวยอันนี้เขาแค่ทำสีดำ
นี่เลย น้องคิม อ่ะน้องคิมลองพาลองพาลองพาไปดูซิว่าตอนนี้แมสของคุณมีเยอะแค่ไหนนี่เดี๋ยวเตรียมแพ็คนะครับผม
นี่นะครับสีดำ
นี่มีสีดำ
เยอะแยะเลย
เออแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสีขาวก็มีอีกนะครับ
สีขาวเยอะมากกว่า
มีเยอะแยะเลยครับผม อันนั้นเดี๋ยวเขาเตรียมแพ็คนะครับ นี่มีกล่องนี้อีกโอ้เยอะว่ะ
เต็มมากเลย
ครับผมก็พรุ่งนี้นะครับใครที่สั่งเนาะใครที่สั่ง มารับที่หน้าร้านได้เลยนะครับส่วนคนที่ส่งไปรษณีย์ส่งพัสดุนะฮะเดี๋ยวจะรีบส่งให้
ถูกมาก ถูกมากแต่แพง
นะครับผมเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวน้องหยกจะรีบแพ็คของให้นะครับผมพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวแบงค์เอาไปส่งให้เลยนะครับผมโอเค เด็กๆ
ครับบ๊ายบาย
<laughs> อันนี้ได้ได้อันนี้ได้ค่าตัวหมดเลยนะครับเนี่ยได้ค่าค่าตัวคนเท่าไหร่ครับ
สองร้อย
<laughs>
หนึ่งร้อยบาทสองร้อย
โอ้โหแล้วพรุ่งนี้อัดคลิปอีกไหมครับพรุ่งนี้อยากขายของอีกไหมครับ
ทำ
อืม
ถ้าอัดอีกก็เป็นสี่ร้อยเลย
โอ้โห โอเค กู๊ดบายครับ
บ๊ายบาย